คนที่ชื่อชลาศัยได้ตายไปแล้วหม่อมลูกปลาร่ำไห้ชีวิตนอกวังลำบากป่วยรุมเร้าสานฝันการกลับมาเป็นเจ้าหญิงแม้ว่าจะไม่ใช่ดาราแต่โลกโซเชียลต่างให้ความสนใจหม่อมลูกปลาไม่น้อยกับชีวิตในอดีตของเธอที่ไม่ธรรมดาในนามหม่อมลูกปลาแห่งวังอัศวินอดีตชายาหม่อมเจ้าธิติพันธ์ยุคนหรือท่านชายกบเธอเปรียบเป็นซินเดอเรลล่าเมืองไทยแต่ซินเดอเรลล่าได้ตกสวรรค์หลังจากที่ท่านชายกบเสียชีวิตจากการถูกวางยาพิษเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทำให้หม่อมลูกปลาตกเป็นจำเลยซึ่งขณะนั้นหลายคนไม่เชื่อว่าเธอจะกระทำได้ลงคอกับผู้มีบุญคุณและเธอได้ต่อสู้คดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในชั้นศาลฎีกาถูกตัดสินจำคุกและได้พ้นโทษออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล่าสุดหม่อมลูกปลารับงานรีวิวแบรนด์อาหารเสริมซีคิวมินและได้เปิดใจกับข่าวสดเล่าถึงชีวิตของเธอในปัจจุบันหลังเป็นสามัญชนก็มีชีวิตลำบากไม่น้อยหม่อมลูกปลาเผยว่าก็ห่างหายไปหลายปีก็โอเคชีวิตครอบครัวก็เรื่อยๆยังอยู่ที่เก่าที่บ้านหมอแล้วก็สระบุรีคือตอนนี้ดูแลผู้ป่วยป้าข้างห้องประสบอุบัติเหตุรถชนพี่ก็ดูแลแล้วก็รับจ้างซักผ้ารีดผ้าอยู่บ้านก็เป็นแม่บ้านเหมือนเดิมคือไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แต่บ้านคือถามว่าปิดตัวเองไหมก็เผลอเป็นบางครั้งถ้าอยากจะออกไปนอกบ้านก็คือไปไกลเลยไปต่างจังหวัดออกไปก็มีคนรู้จักบ้างงานแบบนี้มีติดต่อเข้ามาเยอะไหมถามว่าติดต่อมาไหมคือบางคนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะติดต่อเรามาได้ยังไงแต่ที่นี่คือได้ทางเจ้าของบริษัทติดต่อเข้ามาก็เลยลองทานผลิตภัณฑ์ดูเห็นว่าเรามีอาการป่วยด้วยคือทางครอบครัวเป็นความดันสูงสุ่มเสี่ยงเบาหวานแฟนเป็นเบาหวานลูกสาวกับแม่นี่ก็เป็นภูมิแพ้คือเป็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคือลูกสาวก็คือติดจากแม่ได้จากแม่มาหมดทุกอย่างคือลูกสาวถ้าเขาแพ้เราจะให้ทานยาแก้แพ้ก็เลยเริ่มให้ทานซีคิวมินกันทั้งครอบครัวก็รู้สึกดีขึ้นเห็นว่าคอนเซปต์วันนี้เป็นการสานฝันการกลับมาเป็นเจ้าหญิงรู้สึกยังไงบ้าง คือแต่งชุดนี้เหมือนให้นึกถึงสมัยก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วประมาณนั้นแล้วพอกลับมาคราวนี้อายุมันเลขห้าแล้วไงน้องๆแฟนคลับขอเป็นทีมนี้กันก็จัดก็โอเคค่ะเพราะว่าปลาไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้มานานเลยนานมากมันก็เหมือนเป็นอีกลุคหนึ่งเนาะมันไม่เหมือนตอนที่พี่อยู่ในวังพี่ไม่ค่อยแต่งอย่างนี้นอกจากว่าออกงานใหญ่ๆก็จะแต่งไปอีกลุคหนึ่งกางเกงยีนเสื้อยืดเสื้อเบลเซอร์รองเท้าบูทเวลาพี่ไปกับท่านกบที่สไตล์นั้นเลยพี่ไม่ค่อยนุ่งกระโปรงจะน้อยมากที่จะเห็นลูกปลานุ่งกระโปรงถ้านุ่งกระโปรงก็เสื้อเชิ้ตแต่ก็ไม่วายจะต้องเป็นรองเท้าบูทชีวิตตอนนี้โดยรวมเป็นยังไงบ้างก็โอเคค่ะก็อยู่บ้านเป็นคุณแม่ขี้บ่นเป็นชีวิตทั่วๆไปตามสื่อโซเชียลต่างๆจะเห็นว่าพี่มีชีวิตที่ลำบากจากมุมมองของพี่คิดยังไง ถามว่าลำบากไหมมันก็แล้วแต่แต่ละคนถามว่าของปลามีดาวไหมมันก็เกือบเพราะเราต้องมาสร้างกันเองมันไม่ได้สุขสบายเหมือนคนอื่นร่ำไห้ปากสั่นคิดน้อยใจไหม ส่ายหน้าแล้วที่ผ่านมาเราข้ามผ่านทุกปัญหามายังไง ก็พยายามถามว่าท้อไหมก็ท้อแต่อย่าถือลูกท้อไว้นานเพราะเรามีลูกมีเต้าต้องดูแลข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตหม่อมลูกปลามีอะไรที่ไม่จริงที่เราอยากจะอธิบายไหม พี่ไม่อธิบายดีกว่าเพราะว่าเรื่องราวข่าวที่แล้วพี่ได้จบชีวิตตั้งแต่พี่เข้าไปอยู่ในนั้นในเรือนจำแล้วคือคนที่ชื่อชลาศัยมันได้ตายไปแล้วตอนนี้พี่คือโชติกาพี่ไม่ใช่หม่อมชลาศัยเพราะพี่ได้ทิ้งคนนั้นตายไปแล้วจากชีวิตตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขตามประสาครอบครัวเล็กๆ